แน่นอนคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่หลายคนบอกว่าสวดมนต์ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสแล้วเนี่ยก็ยังไม่วายเจอมิจฉาชีพ
โอ้โห
ก็ยังคงทำงานแบบ
อย่างนี้ เรากระวนกระวายระวังได้ไหมคะพี่บอล
ไม่ได้ฮะพอมิจฉาชีพมาปุ๊บเนี่ยล่าสุดก็ต้องเข้าสู่โหมดของชีวิตด้วยเพราะว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเพื่อที่จะหลอกเอาเงินของคุณผู้ชมด้วยล่าสุดครับกระทรวง
อ๋อ ค่ะ
DE หรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ครับออกนโยบายนะฮะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้กับการสแกน
ค่ะ
Mobile Banking นะฮะบัญชีทั้งหมดเนี่ย106 ล้านบัญชีซึ่งหลักใหญ่ใจความคือในการโอนชื่อบัญชีกับเจ้าของซิม
ค่ะ
ต้องตรงกันเอาง่ายๆเลยชื่อบัญชีกับเจ้าของซิมต้องตรงกันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยชื่อบัญชีกับเจ้าของซิมไม่ตรงกันก็เกิดปัญหามิจฉาชีพหลอกดูดเงินไป
อ๋อ ค่ะ อย่างชื่อฝนเป็นซิมแฟนได้ไหม
ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนได้
ไม่ได้ เออ
ล่าสุดครับเรื่องนี้ฮะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับเตรียมออกนโยบายนะฮะออกมาบังคับใช้เลยว่าในการใช้ Mobile Banking เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็ใช้
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะใช้ Mobile Banking เนี่ยต่อไปนี้นะชื่อบัญชี Mobile Banking เนี่ยต้องตรงกับชื่อของเจ้าของซิมเบอร์มือถือนะฮะพร้อมสแกน Mobile Banking กว่า106 ล้านบัญชีหากในกรณีที่ชื่อไม่ตรงจะไม่สามารถใช้
ค่ะ
Mobile Banking เป็นการสกัดกั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์สกัดกั้นบัญชีม้าแล้วก็หลอกเหยื่อโอนเงินนั่นเอง
ใช่ค่ะ ก็มิจฉาชีพปัจจุบันจะใช้บัญชีม้าทำธุรกรรมผ่าน mobile banking นะคะแล้วก็
เยอะมาก
ATM ด้วย หากบัญชีม้าที่มิจฉาชีพซื้อไปใช้เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้ตรงกับเจ้าของบัญชีได้ จะถูกตัดการให้บริการทุกช่องทางทำให้ตัดระงับเส้นทางการโยกย้ายเงินได้นะคะ และสามารถนำเงินมาสู่ผู้เสียหายได้นะคะ
ครับ
กรณีข้อมูลไม่ตรงเนี่ยธนาคารจะแจ้งความผ่าน mobile banking ว่าข้อมูลโทรศัพท์คุณเนี่ยไม่ตรงนะ กับข้อมูลเจ้าของบัญชี จึงขอให้ผู้ใช้บริการเนี่ยไปลงทะเบียนใหม่อะที่ศูนย์บริการเพื่ออัปเดตชื่อให้ตรงกัน ถ้าข้อมูลตรงกันแล้วจะเปิดใช้ mobile banking ตามปกติ แต่หากข้อมูลเนี่ยไม่ตรงกัน พ้นระยะเวลาที่กำหนดไปแล้ว บัญชีธนาคารเนี่ยแหละจะใช้ได้ตามปกติ แต่ไม่สามารถใช้ mobile banking ได้นั่นเอง
ก็ต้องถือ book bank ไปถูกไหมใช้ mobile banking ไม่ได้แล้วก็ต้องไปธนาคารอีกถ้าเกิดว่าเราต้องทำต้องชื่อต้องตรงกันนะฮะกับเจ้าของซิมด้วยโดยนโยบายนี้เนี่ยจะเริ่มใช้
ไม่ได้แล้ว
27 พฤษภาคมนี้นะฮะจุดหมาย
อ๋อใกล้แล้วนี่นะ
ใช่แล้วใช่ฮะใกล้แล้วนะฮะเพื่อเป็นการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์กวาดล้างบัญชีม้าและก็เร่งรัดการคืนเงินแก่ผู้เสียหายด้วยนะฮะเพราะมิจฉาชีพปัจจุบันอย่างที่มันบอกคือทำงานกันหนักมากมิจฉาชีพเพื่อที่จะหลอกเอาเงินทุกท่านด้วยนะโดยใช้บัญชีม้าทำธุรกรรมผ่าน Mobile Banking แล้วก็ ATM ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดจริงๆ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ เวลาทำธุรกรรมผ่าน mobile banking ในโทรศัพท์เนี่ยนะ เวลาผ่านแอปผ่านอย่างเช่นไบโมอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นแล้วว่า เอ๊ะเขาจะ message กลับมาอีกทีนึงนะ ว่าคุณเนี่ยได้ทำธุรกรรมนี้ไปเมื่อสักครู่นี้ไหม ถ้าไม่ใช่ให้ติดต่อธนาคารเลย
ก็ดี
อันนี้มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า confirm อีกทีหนึ่งอะว่าคุณได้ทำจริง ๆ หรือเปล่า
หรือบางทีบัตรเครดิตเห็นนะ
ใช่
ถูกเอาไปรูดต่างๆ แล้วเป็นจำนวนมากเขาก็จะมี SMS มาเตือนเด้งมาในมือถือเลย
เด้งมาเลย ใช
นี่นะฮะก็เป็นการรอบคอบแล้วก็รัดกุมด้วยนะฮะโดย
่
DE เขาก็เน้นย้ำว่ากรณีที่ข้อมูลไม่ตรงกันเนี่ยย้ำเลยว่าทางธนาคารจะแจ้งข้อความนะฮะผ่าน Mobile Banking ว่าข้อมูลโทรศัพท์ไม่ตรงกับข้อมูลของเจ้าของบัญชี จึงขอให้ผู้ใช้บริการเนี่ยไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการเพื่ออัปเดตชื่อให้ตรงกับเจ้าของบัญชีนั่นเอง
อืม อืม อ่า